สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีแก้คอเสื้อนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะ คอข้างหลังนะจะกว้างนะคะ ข้างหลังกว้างมากเนาะแล้วก็เราจะต้องเก็บนะคะ เก็บเข้านะคะเนาะเพราะว่าเสื้อใส่แล้วคอมันจะห้อยจะหย่อนนะคะนะ เราจะต้องเก็บข้างหลังนิดนึงนะคะ ส่วนข้างหน้านี่ก็พอยังใช้ได้อยู่นะคะนะ ก็ไม่กว้างมากเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้กันเลยนะคะนะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะวัดนะคะนะจับไหล่นะคะ ตรงไหล่เนาะ วัดตรงนี้นะคะ เอาจุดไหล่เป็นหลักนะคะ วัดแล้วก็ให้ได้กึ่งกลางหลังนะคะนะ ตรงนี้ก็คือกึ่งกลางหลังนะคะ แล้วเราก็ วัดนะคะว่าเราจะเอาเข้าไปประมาณเท่าไหร่เนาะถึงจะพอดีนะคะนะ ตัวนี้ก็จะเข้าไปประมาณ2นิ้วนะคะ ก็ไม่น้อยนะคะเนาะ2นิ้วนะเราก็ วัดกึ่งกลางนะคะ จับกึ่งกลางมานะคะ แล้วก็ วัดให้ได้2นิ้วนะคะ ก็เท่ากับสันทบก็เป็น1นิ้วนะคะนะ ตรงนี้นะเราก็ใช้เข็มหมุดกลัดไว้นะคะ เราจะทำแบบไม่ต้องเลาะนะคะ ไม่ต้องเลาะสาบคอออกเนาะ วัดตรงนี้นะคะ ให้ได้1นิ้วนะ รวมกันก็จะเป็น2นิ้วนะคะ สำหรับช่างมือใหม่เนาะหรือว่าแม่บ้านนะคะ จะแก้เสื้อใส่เองนะคะนะก็ทำวิธีที่ง่ายๆที่สุดเลยนะคะ แบบนี้เลยเนาะ ไม่ต้องเลาะให้ยุ่งยากนะคะนะ ส่วนชายเสื้อนะคะ ก็จับด้านข้างมานะคะ ตรงนี้นะ จับตรงนี้นะคะ แล้วก็หากึ่งกลางหลังนะคะ กึ่งกลางหลังเขาก็จะอยู่ตรงนี้พอดีนะ เราก็ใช้เข็มหมุดกลัดไว้นะคะ กลัดไว้ก่อนแล้วก็จับนะคะ จับผ้าสองข้างให้ตึงนะคะ ให้ตึงนะคะ แล้วก็เราก็จะหานะคะ หากึ่งกลางเนาะกลางหลังนะคะนะพอได้กึ่งกลางเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ขีดลงมาเลยนะคะ ขีดตรงนี้จากคอเสื้อข้างบนนะคะ ขีดลงไปนะคะ ขีดลงไป อาจจะทะแยงลงไปหรือว่าจะขีดตรงก็ได้นะคะนะ ตัวนี้ก็จะเก็บ ตรงชายนะคะ เก็บเข้าไปนิดหนึ่งเนาะ เราก็ใช้สายตากะเอาก็ได้นะคะ หรือว่า จะวัดให้เท่ากันก็ได้เนาะ ขีดขึ้นไปนะคะนะให้ตรงขึ้นไปเลยนะคะนะ พอขีดได้เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็เย็บเลยนะคะ เย็บเลยนะคะ เส้นกลางหลังเนาะ เย็บเลยนะคะนะจากกลางหลังนะคะ เย็บลงไปเลยนะคะนะ เย็บให้ตรงลงมาถึงชายเลยนะคะ พอถึงตรงนี้นะคะ ก็ย้ำนิดนึงนะคะ ตรงชายนะคะ ชายเสื้อเนาะ ย้ำเขาไว้นิดนึงนะคะ จะได้แน่นๆนะคะเนาะ พอเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปรีดนะคะนะ แล้วก็ข้างหลังตรงนี้นะคะ ข้างบนเนาะตรงคอนะคะนะ เราก็จับนะคะนะ จับตรงนี้นะ จับแยกนะคะนะ แยกแบบนี้นะคะ แยกนะคะ แยกให้เขา แบะออกนิดนึงนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ใช้จักรนะคะ เย็บนะคะ หรือไม่ก็จะใช้มือสอยเอาก็ได้นะคะนะ เย็บตรงนี้นะคะ ล็อกไว้นะคะเนาะ จับแบไว้นะคะ แบตะเข็บไว้เนาะ จะได้ไม่หนามากนะคะนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้จักรนะคะ เย็บทับนะคะ เย็บทับไปเลยเนาะ ก่อนจะเย็บก็ใช้ ทองเหลืองหรือว่าสันกรรไกรนะคะนะ ทุบๆให้เขาแบนๆนิดนึงนะคะเนาะ แล้วก็ค่อยเย็บนะคะ เย็บตรงนี้ให้ติดกันก่อนนะคะ ให้เขาแบตะเข็บออกเนาะ ล็อกไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้นะ เราก็ไม่ต้องได้เลาะเลยนะคะนะ เราก็ใช้วิธีแบบง่ายๆนะคะ ตรงนี้เนาะ ผ้ามันอาจจะหนานิดนึงนะคะ เราก็ใช้หาอะไรทุบๆนะคะเนาะ ใช้กรรไกรก็ได้นะคะ ทุบให้แบนนิดนึงนะคะนะ จากนั้นก็เย็บล็อกไว้เลยนะคะนะ เย็บตรงลงมาล็อกไว้เลยนะคะ การที่เราเย็บย้ำแบบนี้นะคะ จะทำให้ตะเข็บเขาไม่ปิ้นไปปิ้นมานะคะ เราล็อกไว้เลยเนาะ เย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เช็คดูให้ดีนะคะนะ รีด เวลารีดก็รีดใช้เตารีดทับตรงนี้ด้วยนะคะเนาะ พอเราล้มตะเข็บเสร็จแล้วนะคะ ด้านชายก็เหมือนกันนะคะนะ ชายก็แบตะเข็บออกนิดนึงนะคะ แล้วก็ล็อกไว้เลยนะคะเนาะ ตรงนี้นะคะเพื่อความเรียบร้อยนะคะเนาะ จะได้ไม่ปิ้นไปปิ้นมานะคะ ก็ลองทำดูกันนะคะเนาะสำหรับแม่บ้านนะคะสำหรับแม่บ้านแล้วก็ช่างมือใหม่นะคะเนาะที่รับงานแก้หรือว่าอะไรนะคะนะ ก็ทำได้นะคะแบบง่ายๆนะคะเนาะ เราไม่จำเป็นต้องไปตัดนะคะ ไม่ต้องไปตัดผ้าทิ้งนะคะเนาะ แล้วก็ล็อกไว้อย่างนี้นะคะ แล้วข้างหลังเราก็ รีดนะคะนะ รีดให้เขาแบนเรียบไปเลยนะคะเนาะ เราไม่จำเป็นต้องไปตัดผ้าแล้วก็ไปโพ้งนะคะนะ แต่ถ้าเกิดว่าตะเข็บหรือว่าผ้ามันใหญ่เกินไปนะคะ เราก็สามารถที่จะโพ้งได้เนาะ ถ้าประมาณนี้ก็รีดได้เลยนะคะนะ รีดออกมาเย็บออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะเนาะ ก็ลองทำกันดูนะคะนะ รีดให้เรียบแล้วก็จะได้คอที่ แคบเข้ามานะคะเนาะ คอข้างหลังเขาก็จะแคบเข้ามานิดนึงนะคะ ตัวเข็บตรงนี้เราก็รีดแยกนะคะเนาะ ใช้เตารีดทับเอานะคะเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ที่ติดตามรับชมเนาะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะนะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมเนาะ เราก็จะได้เสื้อที่ใส่สบายนะคะ คอแคบแล้วนะคะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ